อีคิวกำลังแช่ตัวอยู่นะคะ อีคิวหายแล้ว หลังจากที่ได้แช่ตัวมาสามครั้งสี่ครั้ง ครั้งตอนนี้อีคิววิ่งได้ลุกขึ้นเดินเองได้หมดแล้ว อีคิวนั่งแช่เองไม่ต้อง ไม่ต้องมีคนจับตัวเขาเขาชอบมาก เขาแช่วันละหนึ่งชั่วโมง เขาชอบการแช่น้ำมากเลย บอกลงแช่น้ำก็จะแช่ อย่างนี้แหละค่ะ อีคิวเงยหน้าเลยอีคิว อีคิว กำลังถูเนื้อถูตัวใหญ่เลย อีคิวเออเก่งมากเลยหนูเก่งมากครับ